ข่าวดีใครอยากมีรายได้เพิ่มนะครับ 1,000 บาทนะครับสำหรับเรื่องนี้โอ้โหเป็นที่ฮือฮานะครับเป็นที่ฮือฮาเลยเมื่อวานมีการประกาศออกมานะครับอันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณภาพจาก ท็อปนิวออนไลน์ด้วยนะครับว่าแจ้งมาแล้วนะครับสำหรับใครที่ อยากมีรายได้เพิ่มนะครับเชิญพี่น้องชาวไทยนะครับ นี่นะครับ ใครที่จ่ายเงินซื้อสลากออนไลน์เกินกว่า 80 บาททุกแพลตฟอร์มโอ้โหอันนี้เอาจริงนะครับ นี่นะครับใครที่จ่ายเงินซื้อสลากออนไลน์เกินกว่า 80 บาททุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางไหนก็แล้วแต่แต่ท่านซื้อมาเกินท่านสามารถ ได้เงินนะครับท่านสามารถได้เงินนะครับก็คือ มีเงินได้ด้วยนะครั้งละ 1,000 บาท นะครับเมื่อท่านไปแจ้งความกับตำรวจนะครับเมื่อท่านไปแจ้งความตำรวจและจนสามารถเอาผิดดำเนินคดีจนเสร็จสิ้นนะครับโอ้โหได้ครั้งละ 1,000 บาทซื้อ 1 ใบ แจ้งเอาผิด 1 ครั้ง ได้ 1,000 บาท ซื้อ 10 ใบ แจ้งเอาผิด 10 ครั้ง ได้ 10,000 บาทโอ้โหอันนี้ กองสลากแจ้งมาแล้วนะครับ <laughs> นะครับแจ้งมาแล้วนะครับว่า สามารถแจ้งสลากเกินราคาได้นั่นเองนะครับมีรายได้ง่ายๆไม่ต้องลุ้นถูกรางวัลแน่นอนนะครับเจอเกิน 80 บาทแจ้งปุ๊บแต่ว่าต้องมีการดำเนินคดีจนแล้วเสร็จสิ้นนะครับถึงจะได้นะครับตรงนี้ก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องสลากตรงนี้นะครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยบอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับครั้งหนึ่งก็ได้ 1,000 แจ้งว่ามีการขายเกินราคาครั้งหนึ่งได้ 1,000 นะครับตรงนี้โอ้โหนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับตรงนี้นะครับต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยช่วงนี้นะครับแพลตฟอร์มต่างๆก็โดนเล่นงานกันนะครับตรงนี้เนาะนะครับ โอเคนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ